สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lovetaurant นะคะ และวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ <laughs> ชอบมากเลยเทปอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นผู้ชายหนุ่มรูปหล่อเป็นพระเอกรูปหล่อขวัญใจของอ๋อมเองนะคะ น้อง rome และสตะค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหมคุณผู้ชมต้องคิดเหมือนกันว่าหล่อใช่ไหมล่ะนั่นแน่สาวๆนี่แบบว่านั่งหน้าจอเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ จริงเหรอฮะพี่ สาวแก่แม่ไม้อย่างเงี้ย
<laughs> เราแค่ไม่ ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
<laughs> ตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับซึ่งจบไปก็คือแกะรอยรัก
สองเรื่อง
แล้วก็ตอนนี้มี
อืม
ลูกไม้เปลี่ยนสี แล้วก็ดาวจรัสฟ้าของพี่ไก่วรายุทธ
อืม ฮะสามเรื่อง
แต่ปิดไปแล้วเรื่องหนึ่งไงฮะปิดไปแล้ว
อ๋อปิดไปแล้วเรื่องหนึ่ง
เพิ่งปิดไปเองครับ อืม ตอนนี้ก็เลยเหลือดาวจรัสฟ้าด้วย
อ๋อ
แล้วก็ลูกไม้เปลี่ยนสี
หูแล้วอย่างนี้ แบบว่าพักผ่อนยังไงเนี่ย ดูแลตัวเองยังไงอ่ะ
เนี่ยคืออาหารนี่คือสำคัญนะครับซึ่งวันนี้จะมาเรียนรู้จากพี่อ๋อมว่าต้องทำยังไงถึงจะสุขภาพดี
อ่า พี่อ๋อมหมอวันนี้ทำสลัดให้ทานดีกว่า เป็นสลัดหมู
ว้าว สัตว์หมูอะฮะ
จ้ะทานสลัดชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบครับชอบมาก
แต่ rocket นี่ทานกับพวกน้ำสลัดเป็นพวกแบบเปรี้ยวๆก็อร่อยนะ
อืมเคยทานครับพี่เดี๋ยววันนี้ขอชิมพี่วันนี้วันนี้ใครจะทำครับ
ด้วยกัน
<laughs> นึกว่าพี่อ๋อมจะทำให้ทานโถเอ้ย
<laughs> อ๋อ ก็ก็ทำให้ทำให้ทานแหมชายหนุ่มมาถึงบ้านเรา
โอเคครับ
เดี๋ยวเราขอเสิร์ฟไวตามิลกันนะ
ได้ครับ
สำหรับผู้ชายนะคะสำหรับผู้ชาย เปล่าหรอกคืออันนี้มันเป็นแบบโปรตีนให้โปรตีน โปรตีนเยอะ
นี่ทานได้เลยใช่ไหมครับ
ทานได้เลยแต่ไม่ต้องทานหมดนะ เดี๋ยวจะไม่ทานสลัดของพี่
ทานแน่นอนฮะจริงๆปกตินี่ทานอยู่แล้วเป็นประจำด้วยนะครับไวตามิลเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ ดีนะ
ดีต่อสุขภาพครับ
ดีสุขภาพ ตอนน้องลมเข้าวงการมาได้ไงอ่ะ
ตอนแรกก็ประกวด เอ็ม Thailand ฮะ
อ่าอ่า
ของ บีซี Tero กับช่องสาม
แล้วคือมาประกวดเองหรือว่าใครแบบว่าเป็น
คือไม่ได้ตั้งใจจะมาประกวดหรอก
แมวมองหรืออะไรอย่างนี้
คือแบบเข้ามากรุงเทพคือจะมา turn pro จะมาสอบเป็นกอล์ฟอะไรอย่างนี้พอดี
จ้ะ ชอบคือตีกอล์ฟมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอืม
เล่นกอล์ฟมาตั้งแต่เด็กครับเล่นมาสิบสิบกว่าปีแล้วครับ
โห
อืมก็เลยแบบ ว่างๆคุณแม่เขาเลยแบบเอ้ยลองมาดูเพื่อนๆก็เลยลองมาดูสิเขามีประกวดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยมั่วเข้ามา
มั่วเลย
มั่วนิ่มเลยครับจนมาถึงทุกวันนี้
ก็เข้ามาคือเพื่อนเป็นคนบอกให้มาประกวดด้วย
เพื่อนด้วยคุณแม่ด้วยครอบครัวด้วยคือเราเห็นตามสื่อแบบมีประกวดอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ด้วย แสดงว่าคุณแม่เขาก็
เขาก็
สนับสนุนเนาะ
สนับสนุนนะฮะคือเมื่อก่อนจะไม่ได้แบบอะไรอย่างนี้นะครับคือกลัวลูกไม่มีอะไรทำ
อืม อันนี้พี่ใส่วิตา ด้วย
ครับผมพี่ จริงๆแม่ติดผมนะไม่ใช่ผมติดแม่
ใช่ไหม สักหน่อยให้มันนุ่มจ้ะหมักเลย
ยังไงครับพี่
ขยำเลยฟรุตฟรุต
ขยำเริ่มจากอะไรก่อนครับ
นั่นแหละ
รวมรวมกันไป
<laughs> รวมๆกันไปนะแล้วนะคะ
นี่เราต้องหมักนานไหมฮะ
ก็หมักไว้สักแป๊บหนึ่ง ประมาณจ้าถ้าเกิดจะให้ดี อยากให้มันนิ่มจัดๆเนี่ยก็แบบหมักไว้ประมาณ สักชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะครึ่งชั่วโมง
ว้าว
แต่ไม่เป็นไรอันนี้เราก็หมูอันนี้มันนิ่มอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวพี่อ๋อมจะทำน้ำสลัด คือน้ำสลัดเนี่ยมันทำแล้วเก็บไว้ได้
เก็บไว้ได้
อ๋อ แล้วพอเข้ามาในวงการแล้วแบบว่าจากแต่ก่อนที่เรามองวงการเราคิดว่ามันเหมือนกันไหมอะหรือต่างกัน
ต่างกันไหม ต่างกันนะครับ คือคือเมื่อก่อนเรามองแบบเอ้ยคนเล่นละครคนเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมดูดูเหมือนง่ายนะจริงๆแล้ว
อ่า จริง
แต่พอมาทำเองจริงเฮ้ยทำไมมันยากอย่างนี้วะ
ยาก
ยากแบบบางทีจนท้อเลยครับ
อ่ะยังไง
ท้อหมายถึงว่าแบบ
ยังไงท้อยังไง
คือเราแบบไม่ได้เรียนการแสดงมาแบบเป็นเป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ
เป็นคอร์สมาไม่ได้จบมาทางด้านนี้โดยเฉพาะ
อืม อืมอืมไม่ได้จบเลยแหละ
บางทีเราแบบเฮ้ย
ต้องทำยังไงเล่นยังไง
เล่นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันแรกไม่แบบเท take เออกี่
โอ้โห
take อะ
สิบเอ็ด take สิบสอง take
จริงเหรอก็ยังน้อยนะ
จริงครับ จริงเหรอพี่แต่ว่าพี่ออกนี่มากกว่านี้นะเนี่ย
<laughs> พี่อะแรกๆก็เยอะนะเป็นแบบโอ้โหเป็น เยอะเยอะอะเล่นไม่เป็นอะก็แข็งเลยอะ
เรามันเล่นไม่เป็นก็คือมันเล่นไม่เป็นอะทำไง
เออมันไม่ไม่ได้อะยังไงอะ
แต่พอมันเล่นไปมันก็เริ่มรู้ครับว่าว่าอะไรคืออะไรว่า
เออ
เราควรจะเล่นยังไงยิ่งเราเล่นเราได้เล่นกับคนเก่งๆแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งช่วยพัฒนาฝีมือเราด้วย
ใช่ไหม
แต่ยังไม่ได้เล่นกับพี่อ๋อมเลยครับ
นั่นน่ะสิผู้จัดฝากผู้จัดด้วยนะคะอยากเล่นคู่กับน้องโดม <laughs> แล้วตอนนี้น้องโรมเรียนจบยังคะ
รออยู่ครับ <laughs> ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ครับเรียนอยู่ด้วยเรียนอยู่ที่รามคำแหงจริงๆควรจะจบตั้งนานแล้ว
ที่ไหน เอาเหรอ เอ้ยพี่เป็นรุ่นพี่อะสิอย่างงี้อ่าจริงๆจะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะ
จริงเหรอครับ สวัสดีครับรุ่นพี่ครับสวัสดีครับ เรียนบริหารการจัดการกอล์ฟอยู่ครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
อืมไหนมาทางนี้แล้วก็เรียนไปด้วยเลย
ก็ดีนะไปแบบว่าเฉพาะทางที่เราชอบไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่เฉพาะทางครับเพราะเรียนอย่างอื่นก็คงจะโง่ไม่ใช่ ก็เรียนนี่แหละฮะคือชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยแล้วมันก็เพิ่งจะเปิดมาก็เลยเฮ้ยพอดีเลยเว้ย
<laughs> เออ อืม อืม ก็เลยโอเคเลย
เรียนได้ด้วยใช่ครับก็เลยเรียนได้เลย
แล้วอย่างนี้เราเป็นดาราเวลาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแบบว่าตื่นเต้นอะไรไหม
ไม่หรอกผมไปสอบเอาอย่างเดียวพี่
ไม่ค่อยได้เรียนไม่ไม่ค่อยได้เข้าไปใช่ไหม
ไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เข้าไปคือด้วยเวลาด้วยครับ
ก็จริงเหมือนพี่อ๋อมอ่ะก็เรียนที่รามก็ไม่ค่อยมีเวลา
อือฮึ
ก็ไปเรียนก็ไปสอบ
ไปสอบเอา
อืม ตกก็ไปซ่อม
ผมก็ไป
<laughs> โอ้ยอายแต่ก็จบมาละเห็นไหมเป็นเรื่องปกติเห็นไหมว่าเราจบปริญญาตรีเราก็ต่อโทได
เป็นเรื่องปกติพี่มันเป็นเรื่องปกติฮะมันเป็นเรื่องปกติครับ ใช้
อะไรอย่างงี้
ของเรา
แล้วอย่างบอกว่าเราไปเป็นดารามาเป็นดาราปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกแบบชีวิตส่วนตัวเราหายไปไหม
หายไปไหมมันก็มันก็มีบ้างครับแต่มันก็ไม่ได้
แต่เราก็ชอบอะเนาะ
มันก็ชอบเนาะ
เออ
ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้น
อืม
มันก็แบบเพราะโดยปกติชีวิตก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้วด้วย คือส่วนมากถ้าแบบถ้าไม่ได้เป็นดาราใช่ก็อยู่แต่สนามกอล์ฟแค่นั้นเอง
ตีกอล์ฟก็จะถ้าเกิดจะเจอก็เจอที่สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟแล้วก็ยิม ฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นคนดูแลตัวเองนะเนี่ย
ชอบเล่นกำลังชอบเล่นกีฬาชอบออกกำลังกายมากกว่าฮะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ไปไหนฮะช้อปปิ้งช้อปปิ้งไม่ดูหนังดูหนังไม่ค่อยดูเท่าไหร่ต้องรอให้หนังมันออกแล้วค่อยซื้อ แผ่นกลับมาดูที่บ้าน
อืม แล้วอย่างเวลาเราไปแบบว่าไปข้างนอกอย่างเงี้ย เราเคยแบบมีคนมาขอลายเซ็นอะไรขอถ่ายรูปขออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ เป็นดาราแล้วอะตอนเวลานั้นน่ะมัน moment นั้นมันมันรู้สึกไงแม้ตอนเข้าวงการแรกๆอะพี่เป็นเหมือนกันนะแบบอุ้ยตื่นเต้นอะ
แน่นฮะเขินมากกว่า
เนอะ เออ
คือไม่ได้หยิ่งไม่ได้คือแบบ
อืม
อายอ่ะไม่รู้จะทำตัวยังไงใช่ครับ
ไม่รู้จะแบบไม่รู้จะมองหน้าหรือว่าจะอะไรเวลาเดินไปก้มหน้ามาพี่เป็นนะ
ใช่ครับ ก้มครับทุกวันนี้ยังก้มเลยพี่
ก้มแบบก้ม เนาะ
ทุกวันนี้ยังแบบ พยายามอย่างเงี้ย
<laughs> มองมองต่ำมองต่ำตลอดเออเออ
เออ คือแบบเขินมากกว่าไม่รู้จะทำตัวยังไง
หรือไม่บางทีก็มองสูงไปเลยนะของพี่อะแบบว่า
มองที่เดียวไปเลย
ก็มองมองอย่างเงี้ย
แล้วคนเรียกหันไหมฮะ
ก็หัน <laughs> ก็หันนะ
<laughs> ถ้าได้ยินก็หันนะครับ
ให้น้องโดมช่วยกับหมู กับหมูกับกับ
กับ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 
กับกับเดี๋ยวช่วงหน้าไปทานกันข้างในเย็นๆนะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par cent mille musiciens. Un jour cet air me rend folle, cent fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours avant moi, et sa voix couvre ma voix.